สวัสดีครับอ่าทัวร์ อู่พี่ศักดิ์อีกรอบนะครับ คันนี้เป็นอะไร เครื่องยนต์มีปัญหานะครับ ก็จัดแจงเรียบร้อยฮะฮุนไดครับ คันนี้ฮุนได มาดูข้างในฮุนไดกันหน่อยนะครับ เนี่ยฮะ จุดวางเครื่องของฮุนไดอยู่ตรงนี้นะฮะ ด้านหน้าเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นชุดชุดเกียร์เนาะชุดชุด ชุดขับ อะไรเยอะแยะเลยครับน็อตเยอะมากครับ อ่ะอันนี้พี่ศักดิ์ก็จัดการนะครับ ฮุนได รถยังไม่ ยังไม่นานเท่าไหร่นะ อ่ะปราศักดิ์การช่างครับ <laughs> มาเยี่ยมพี่ศักดิ์ทีเอารถตัวเองมาซ่อมครับ ช่วงล่างดังครับ ให้ดูคันมิตซูเมื่อกี้นะฮะ เมื่อกี้ให้ดูไม่ชัดครับ กลับไปดูอีกรอบแล้วกันนะครับ ซ่อมแล้วกัน อุ๊บอุ้ยไม่ให้เห็นทะเบียนครับ ปิดทะเบียนไว้ อ่า ดูข้อเหวี่ยงแล้วก่อนครับ มีรอยนะ เอ่อ อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยน น้ำมันเครื่องไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เอ่อฝักบัวตันด้วยนะครับ ระดับน้ำมันเครื่อง ไม่ขึ้นก้านเลยนะครับ ไม่ขึ้นก้าน ดูด้านข้างซะก่อนนะ ด้านในนะฮะ ชิ้นส่วนทั้งหลายครับ เผลอไปด้วยน้ำมันเครื่องฮะ อันนี้ฝาสูบครับ ฝักบัวตันแล้วก็ไม่ได้เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนถ่ายก็น่าจะลืมเพราะว่าคนขับ เอ่อ คนดูแล ไม่ ขาดการดูแลว่างั้นเถอะครับ อันนี้ด้านในนะ ด้านใน
งบประมาณห้าหมื่นกว่าบวกครับ
ห้าหมื่นกว่าบวกครับ เจ้าของคุมงบอยู่ นะครับ
อะไรใหม่
เปลี่ยนเครื่องใหม่จะดีไหมนะ อ้าวไม่ต้องครับ <laughs> บางชิ้นส่วนก็ยังดีอยู่ครับ บางส่วนก็เสียหายหนักครับ อ่าอุทาหรณ์นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ